อืมสิกิน บ่หวานแห้งเด้อค่ะเพราะมันเจอข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ บักม่วงน้อยบ่ายโบก เด้อค่ะ ผู้ใดเคยกินแหน่ผู้ใดเคยกินแหน่มันสิเป็นจั่งซี้เนาะข้าวเหนียวยัดเข้าไปเนาะค่ะนวดค่ะ นวดค่ะ ผู้ใดเคยกินแหน่พิมพ์มาบอกหน่อยเด้อค่ะ ของแซ่บค่ะ นี่ค่ะ หอมหวาน ค่ะ แกะเอาเม็ดมันออก เอาข้าวเหนียวเข้าไปบายเขา เขาเอิ้นบายโบก อืม สิเป็นจั่งซี้ จั่งซี้ก็แซ่บ บักม่วงน้อยเด้อจ้ะพี่วันบ่ได้กินมาโดนแล้วเดะแบบนี้มาบ่ได้กินมาเป็นสี่สิบปีแล้วมั้งบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้หาเพราะว่า อ่านบักม่วงน้อยนี่แถวบ้านพี่วันศรีสะเกษสิเบิดล่ะมันบ่ค่อยมีเนาะ อืมนี่ได้มาจาก กินแค่นี้ก็พอค่ะ หอมหวาน แซ่บกว่ามะขาม สมัยโบราณ <laughs> ผลไม้ในตำนาน เม็ดเพิ่น เม็ดเพิ่นก็กินได้ ขอโทษขออภัยเด้อ สิใส่มือ ผู้ใดเคยกินแหน่เฮ็ดให้กินให้เบิดก่อน นวดก่อนเด้อค่ะนวด เข้าปาดออกมาแม่นบ่ อืมสิกิน หวาน หอม มันบ่หวานแห้งเด้อค่ะเพราะมันเจอข้าวเหนียว อืม แบบนี้เลยจ้ะ แซ่บ สี่หน่วย อืม บ่ได้กินมาโดนแซ่บแซ่บ อืม อืม นวดด้วยค่ะ ปวกบวกเปลือกเพิ่นน่ะ คือแข็ง เป็นแบบ มันสุกแล้วเด้ อืม อืม แซ่บนะ อืม ลาวมา อืม อืม เนื้อเพิ่นสิอยู่ข้างใน ข้าวเหนียวร้อนๆใส่เข้าไป ใส่เข้าไปพอดีพอดี นวดค่ะ มาเด้อจ้ะ ผู้ใดเคยกินแหน่แบบนี้ <laughs> แซ่บแห้งเด้อจ้ะแต่น้อยๆแบบดอนเมืองฝนตกเด้อค่ะฟ้าฮ้อง อืม อืม ดอนเมืองฝนตก อืม ใส่ใหม่ๆกับแช่ไว้ ใส่ใหม่ๆสิแซ่บก่อนเพราะข้าวเหนียวมันร้อน อืม ผู้ใดเคยกินพิมพ์มาบอกหน่อยเด้อค่ะ เคยกินแบบนี้เคยสัมผัสแซ่บแห้งเด้อจ้ะบอกไว้เลยแซ่บ อืม แต่น้อยๆอยู่หน้าบ้านสิมีอยู่ต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ อืม เป็นหน่วยดกดก ตัดถิ่ม มักก็กินหลายๆ โอ้ ข้าวแลง โอ้ย อันนี้ส้ม เอาในนี้ดีกว่า อืม ฟ้าฮ้องเด้อจ้ะ บ่เป็นหยังเฮ็ดคลิปซื่อๆ สองหน่วยนี่ มันส้ม แต่ว่ามันสุกบ่เต็มที่เนาะค่ะ เราก็บีบออก อืม ผู้ใดเคยกินแหน่ หน้าหมากม่วงน้อยสุก บ้านพี่ว่านเอิ้นหมากม่วงน้อย เอาข้าวใส่จักหน่อย บ่ทันอิ่ม <laughs> แซ่บแรงเด้อจ้ะ แซ่บหลาย ถ้าว่ากินมูมมามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็บ่รู้ดอกว่ามันสิแซ่บปานใดอะ แซ่บแรงเลยจ้ะ อืม อืม ขอบคุณเด้อค่ะ ไปก่อน ฝนตก